เล็บเหรอเป็นได้เอามือเราเลยเชียวเป็นฮ้เอาเอามือช่องคางแซง้างหัวดิได้เลยเชียวเฮ้ยมือเจ้าเบิ้งอะไร่าสำนั่นแหละเนาะสำยู่ดีตัวหัวเนาะขอบบเป็นยังเนาะเจ็ดมือมักคะโปงเชียวเจ้าเจเนาะตัดผมพิษเจ็ดมือโป่งผนบอกแมนโอเคเลยเนาะโอ้ลอตัดผมลายนอกเลยดงสี่สิบล้านอ้ดีใจน้ำดีใจ โอเคเนาะเชียร์นาะได้อยังเนาะท่านั้นเนาะจ้าจ๋าตัดสันไลยมันคือดิ้งน้อยมันตรงนั้นแล้วมันคือผู้ใหญ่แมนเป็นยังอันนี่ฮะตุ๊กตุ๊กอันนี้โอ้เบิ้งอ่าเห็นบ่อไล่มันดื้อนั่นแหละดื้อดื้อเจ็บบ่อดื้อมาเจ็บโอ้ตายเลยนี่แม่มาให้อะไรนี่เจ็บเลยเห็นบ่อเา สวัสดีปารุงตอนนี้น้องแจมก็เป็นมือกล้องอยูเนะนะน,น,นาะปารุงเนาะยนาะเหมือนกันจะเขียนนางผอมกันยังกินเข่าเนาะปารนะุงเนาะอ่าเมืนน่อกี้วันจันเนาะปารุงเนาะช่วงเช้าเนาะอาลุณยมเห็นย่างนะไรส,ส,นะสวัสดีเนี่ยสวัสดีคุณบอเองปารุงเนี่ยาก,กาศเช้าคุณย่างนี่มักขอกงัว่เมื่อเห็นงวนัวเห็นอาเลยตีไรคขับมาเลยแม่จับยาก กินเครื่องปัวเครื่องพางบ่ดยนี่แหละโอเคเราไปลงจันี่ก็สไปหึงชนพักนะพปาปุม่นอะดิแมนพักพักพักมีชั้แ่ปลจกกหูเนาะูอเราเกบกันเนาะปลงอัีก็พักบัวอันนี้ก็พักกาดชอมเนาะปลงเนาะคอผัวตายทีเร่ลง น้องอาจารย์เป็นมืออาละจากอาอึงเป็นขึ้นไปส่งลูกๆน้องพ่อแม่พี่น้องกามากะเห็ดยังนะเสเฮ็ดยังนะสบายดีไปลลูกเลยลูกน้องลอยเดชสิไปหดมะพร้าวบ่สิไปกันนะป้าพ่อแม่พี่น้องเลยได้น้ำใส่รถนั่นแสลงเก่าเลยพ่อแม่พี่น้องสยามมาถึงเนาะ อาจารย์ก็สบายดีตำลัากเปล่พ hmm. okay, okay. ี่น้องโอ้ยสาวสวยแม่นะโอ้ดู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 หดมะพร้าวน้อลหุกเนาะโดยแต่วะเต็มแล้วเคพี่น้องกาสิเปลาะเบิ่งมะถั่วจักมีหมากบ่มมีหมากก็เดยเพราะว่ากดมาแต่คอไก่ว่างหันออกอาจารย์ก็ปลูกบอลคอไก่เก่าเนาะว่า เห็ดอนาขอกายละกันกลมาปลูกบอนนี่พี่น้อยไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องไปนี่พ่อเป็นพี่น้อยเป็นหมากคือเก้าพี่น้อยหมากงามพี่น้องเนาะดีพี่น้องดีงามพี่น้องเนาะนี่ นี <N> ่มาเกลี่ยจรกระงามเลยพี่น้องเลยปร่งแต้ผุ่นเลยพี่น้องเนาะไปผ่ากระถดเรียบร้อยพี่น้องเยดอกไม้ดอกตอกเนาะพูจนเออึงหดเรียบร้อยพี่น้องโอ้หนาวพูดแล้วพี่น้องเอีก็หดบางง่วงพี่น้องวง แกกระปอมกระปอมพี่น้องกระปอมคือว่าธรรมศาสตร์ของเฮาพีไปเลยเนาะมะพร้าวพุ่นต้นไปเลยพี่น้อย์น้อยโอ้ยน้องพุทธสินก็ฮอดอีกแล้วบบบนี้พุ่นหดเสกมาได้หรอกนั่งลายทีมาเลยเก่ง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 เจตีนกระเบียวยูไปเลยแบงค์เครื่องมาลูกเออเต้นมาลูกเต้นมาแบงค์ครึ่งกัน แคแห้งบูดโหดได้อยู่ภายก็ได้มันก็สิริไลต้นเติบมันแหละเสร็จน้องพุทธศิลป์พ่อแม่ไปโน้ยมดก๊กสุดท้ายพ่อแม่ไปโน้ยรถดอกไม้ชั้นไงเด็ก้ของลุงพันธ์แหละพ่อแม่ไปโน้ยปลูกตะพีกายนี่เนาะต้นมะกะทิ่นน้ำบ่นนะโอ้แม่นอะไรไปโน้ยไป Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp bây <laughs> <cốc>. giờ đi ăn đọc thong đọc nhanh gọt ngân bọ cơ bè gọt vậy chá hí hí báo dạo đừng quên mọi người mọi người ăn ăn ngon ngon bây giờ chúng ta sẽ đi ăn bây giờ เดี๋วหนาจักเห็ดยังเราพี่น้องนะเป็นเห네็ดสวนบ่เดี๋ยวีเห็ดขอกวบ่เหี๋สววนพักก่อนนะเล่นยังเล่นติงจ้า ใส่ลให้ฮคอยไปสายสบายดีก่อนเอามั้ยสบายดีไหมสบายดีพี่น้องไปสายเจ้าว่าสิไปอันนั้นพี่น้องว่าสิไปสอนปลาพี่น้องจะซื้อได้บ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่านั้นเหมือนยังไม่เติบไปบังพี่น้องไปบังโอ้บายดบพี่น้องต้นล้มเนาะโอ้งามเลยบายดีนี่บู้ได้สิบเถื่อนผู้ได้สิบเถื่อนอะไตัวชองควันน่ะซื้อขนมพี่ใส่พี่นั่นเขาสิไปแน่ลูก ไปน้ำแม่บอแม่สิไปใช่นะมีอุปกรณ์หลายอย่างเครื่องไม้เครื่องมือเื่อทำมาหากินเอาคากล้องสิไปติดกล้องอยู่แถวป่าสิไปขุดกบขุดเขียดจักสิได้ยังบ่จักโอเคเอาโชคมันส่วนอื่นก็อยู่เพื่อนเลี้ยงลูกพี่น้องไปหับเด็กๆอีกมาพี่ร้อยสบายดีมาสบายดีมาตัดผมบ่ ซื้อโยโกเฮาเออาซื้อมาให้ดอกตัดผมผมยาวเลยเนาะสี่ขั้นไปบอลฮั่นตัดเนาะมันไกลเนาะอาอิงสิตัดให้พี่น้องเบิ่งสีเมืออึงก่อนว่าสิเป็นตาเบิ้งวะหรือว่าสิหัวลายมารุ่นนํากันหลังจากหลังจากตัดแล้วจะมาถ่ายเบิ่งอีกเนาะว่าเป็นอะไรเอาเป็นนูรลองยาก็สิแม่นเนาะได้เลยเจ้ามุดไปเจ้าเบิ่งนนั่แหละสำนั่นแหละเนาะสำน่ดีตัวหัวเนาะ อ,นนอ,อ๋อผมเป็นยังเนาะเจ็ดมือมันกระโปรงเสียวเจ้าเเนาะตัดมผมพิดเจ็ดมือโปง่งพันบอกแมนโอเคเนาะ <laughs> พีพ่น,น,น,น้องกะตัดผมให้เสียวเพิ่นเมื่อกี้เนี่ยเนาะเจ้าเจ้ากะเสียวนี่กะเสียวหักแพงกันแต่ดนแหละแต่แต่แม่ยังอยู่เนาะเสีาเจ้า,าตลอดหลายปีเลยเนาะขอบคุณต่ว่าเพิ่นกะให้โทรมาหาโทรศัพท์มาเดี๋ยพี่น้อเนาะฮัลโหลเจ้าสบายดี เออแม่เท่าบ่เพิ่งิบแล้วเดี๋ยวฮอดแม่เท่าปีพุ่นแล้วจอนเพิ่นจอนเพิ่นไปหาคุดกระปูได้ไหมเท่ามีเวียกบ่บัดมาแชร์โทรไปอยู่อยู่เออโทรลินบ่พอวันใหม่ไปใช้สารคือบ่โทรมาเบอร์เบอร์เฮานี่แหละเออลงเมืองนล้วบ่าวได้ใช้มัดเงินเน็ตแล้วบ่ เออไปเล่นแถวบ้านป้าบอกได้ไหเออป้าเออพ่นไม่ไม่โทรหาก็ได้เพิ่นลงไปขายเครื่องอยู่เมืองพินบอกโอ้พ่นพาขุดกระปูป้าจนเออเฮาอะอยู่เฮือนเลี้ยงลูกจังไายเราขึ้นไปหับอันน่ะเด็กน้อยมาแต่รงเฮียนหากาตัดผมใหฮโลแล้วมึงกินเออเพิ่นไปขุดกระปูเจ้านาเพิ่นมาเพิ่นถือโทรศัพท์ไปนั่งไปถ่ายคลิปนั่มบอก โดยโดยป้าโทรมาพี่น้องเลยแต่ผูหละแต่บ้านไม่เท่าผู้ละเนาะเหมือนทรมาลิ่นมานำท้วงมาลิ่นน้ำลูกสาวเพิ่นผัดเมียผัดไปหาขุดกระปูเลยกาเสียวกาเสียแพงกันเนาะพี่น้องเนาะกับเขาเรื่องต่อกาแต่ผูหละแต่แม่ยังผูหละกหักแทงกันบ้านอยู่เท่ากัน บานกลางใหญ่เชียวบานกลางไปทางเมืองอัชิรเมืองอัชิรอนเนอทางเรซิปขึ้นไปทางเซโปนมุฟินเนาะเสียเนอะทางดงเห็ดเมืองเมืองทางเมืองโอละเมืองโมละานี่ได้เชียวทางเมืองโมละเนี่ยเมืองเซโปนมุฟินกับเมืองวิลาเออเมืองวิลาทางทางขึ้นไปก่อนก่อนสีฮอดนั่นดงเห็ดเนาะแมนฮอตดงเห็ดกับเมืองอัชิรมันเนี่ยเวแวะลงเมืองอัชิรเชียวโอแวะเข้าไปทางนั้นทางดงกึมมันยังทางดงกิโลบ่แมนเบื้อง บ้านนาเภกบ้านนาเภกบ้านนาเภกไปทางเดียวกันบ่แมนโอ้เขาไปทางเดียวกันบ้านดงนาคงนาคามได้เขาผ่านไปทางไหนแมนบ้านแม่เขากะเต่าเขาอยู่บ้านพักญญาน้องเดินเด้พักญญาน้องเดินนาคุจจานหักกุ้ไทยพิเรพิเรหละแต่เขาบอกบ้านแม่กับบ้านพงงามขอนบ้านพ่อบ้านกลางใหญ่เมืองอาชพอดใกล้ๆกับจุดสูงพงงามเนาะเที่ยวๆนั่นแล้วแมนนหทางบ้านเมียเขาตลาดซุปมห้อยงามอยู่ในฮันมืดแล้วอยู่ในบ้านกลางไงนั่นแหละ เป็นกะโบยักกันไปบ่อนลานตัดผมบ่อยใหญ่เนาะพี่น้องเนาะกะกะโบยักให้ไพ่ใบหัวเนี่ยขันบ่อยใหญ่ขันนอกจากเสี่ยวมีเสี่ยวคนเดียวนลยใบหัวได้เนาะอ่าบ่อหยอกได้พี่น้องได้กะบ่อนฮอร์โมนเนาะกะหักแพงกันกะเป็นกะตอนนี้อยู่ไรอ้อยเนาะเสียเนาะเผาไรอ้อยเห็ดเบี้ยงอยู่ไรอ้อยอะไรยังเนกเห็ดงานอยู่ไรอ้อยตอนนี้เป็นกะเก็บเงินแกทำได้แล้วกะ ขายงัวขายหม้อแน่ขายแบ่ขายยังแล้วก็ซื้อดินแมนบ้านนุ่มพุงอยู่บ้านนุ่มพุงนี่พี่น้องนี่บ้านน่ะนองใกไซม์อะไรเนาะจ้าจ่ากะตอนนี้อาญาเน่ะยังเมื่อมั่งเฮือนมั่งซานอยู่เนาะให้เช่าแก่มาอยู่มั่งมาแล้วมาแล้วมาวันนี่เชียวแล้วแต่สีปุ๊กสียังแมนจะจ้างเขาประกอบเดี๋ยวนี้เชียวไม่จะจ้างเขาแล้วโยจ้างก็ขัดเจ้าเฮ็ดจะจ้างแล้วเจ้าไปต้องลงมาเมียคนแล้วเชียวโอเคส่าเด้อสิบห้าหมู่อยู่แก่กแก่กับเบ้ามีคนหนึ่งมาตะเวียน กระช่างคือกันเขาบอกันราคาเท่าไรเนาะแมนโอเคโอเคสิแมนก็คือว่านั้นนั่งเพงกันอะไรก็ให้เขาได้จ้าจ้าเงินยูนอมีเอนัแหละชุดนเมียแล้วถ้าว่าตกลงนำกันกับเมียกับค่อยและกับเสี่ยวจ้าจ้าจะไดบุคคลคนไหนก็ว่ากันไปเนาะเขาสามารถเห็นได้ก็เห็นได้เนาะจ้าแมนละวะแมนโอเคพี่น้องเลยโอเคอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาคลิปปิดคลิปเพียงสำนียเนาะพี่น้องเนะาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดสไลค์เป็นกำลังใจอื้งแฟมิลี่คือเก่าพี่น้องบอกว่าภา,ายใน,นประเทศหรือต่างประเทศที่เขามาติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบโดยทีมประคำโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนสำหรับคลิปนี้อืงแฟมิลี่ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะสบายดีพี่น้องมัตสุกูสุคนพี่น้องสบายดีเสียสบายดีบันชวนบันชวนบันชวนอ่ะขอบคุณคีมนาพี่น้อง